ครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง psk วัน กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาตะเกียงชินิกามิครับ ในด่านจิโกคุครับ อย่างแรกสร้างห้องไปที่ควบคุม บทที่หนึ่งฝันร้ายครับ โซโล่เลย รอโหลดครับ รอบแรกเกิดไหม มาดูกัน วิ่งไปก่อนดูไหมว่าตัวอาการเป็นโตเกิดก่อน เกิดไหม ลุ้นครับ เกิดไหม มาดูกัน รอบแรกไม่เกิด ไปรอบสองเลย รอบสองเกิดไหม คิดว่าเกิดไหม ก็ไม่เกิด ไปรอบสาม รอบสาม เกิดเถอะไม่เกิดอีก ใช่ไม่เกิด รอบสี่ รอบสี่ ไม่เกิดอีกแล้ว รอบห้า เกิดเถอะไม่เกิดละ รู้จากสภาพ งั้น เดี๋ยวเล่นไปจนกว่าจะเจอนะทุกคน ในที่สุดก็เจอแล้วครับ เย้ กว่าจะเจอ รอ คือแบบเล่นเป็นหลายรอบมากกดอันสุดท้ายเลยนะ ถ้าเลือกสองอัน เลือกสีแดงกับสีน้ำเงินจะโดนจัมป์สแกร์รอเวลาครับ มาแล้ว ไปครับ เดินไปเลย หนึ่งนะ ใช้ตะเกียงนี่แล้วกัน ไทโย เดินไปเลย เราอยู่ที่จิโกคุครับ จิโกคุคือนรก และผู้ปกครองคือ คนเก่านะ ฉันได้กลิ่นมนุษย์ที่นี่ ในที่ของข้า แกรู้ไหมว่าข้าเป็นใคร ข้าคือผู้ปกครองนรกคนก่อน ชินิกามิ ไปเลยครับ หลบตรงมุมก่อน cutscene cutscene นี่ผีเดินแล้วนะ โอเคครับ รีบเลย รีบหมบหมบรีบหลบมุม ด่วน ดูก่อน ผีอยู่ไหน ผีมายัง ไม่รู้นะ สอง แล้วผีอยู่ไหนเอ่ย ออกไปก็กลัวตายอ่ะ โอเค ผีผ่านไปเมื่อกี้ ดวนดวนดวน สอง สาม อันที่สี่ทันครับ ทัน รอผีไปเหมือนเดิม ผีไปนู่นแล้ว รอเหมือนเดิม ผีไปนู่นละ ไปเลย วิ่งไปมุมเลยครับ รอผีเหมือนเดิม แต่มุมนี้มันจะเห็นผีแป๊บเดียว นั่นไง นั่นไง ผีไปนู่นละ หลบตรงนี้ก่อนไม่กล้า เดี๋ยวกลัวตายมันพลาดง่ายมากเลย ผีก็วิ่งเร็วมาก รอผีเหมือนเดิม ผีไปนู่นละ ไปเลย เราเคลียร์เป็นโซนๆเลย เก้าแล้ว รอผีเข้าไปฝั่งนู้น เลย เก้า สิบ หลบก่อน ผีไปแล้ว ไปเลย วิ่ง วิ่งไปเลย เอ็ด หลบหลังต้นไม้ ดูตรงมุมนี้นะครับ ผีเข้าไปแล้ว แบบนี้ก็หลบหน่อย โอเค ผีมาทางนี้แล้ว โอเคครับ เก็บตรงนี้ สิบสอง สิบสามครับ ดูเหมือนเดิม ผีกำลังเข้า ผีไปแล้ว แล้วก็เก็บอันนี้ สิบสี่ ห้า หลบ เดิม สิบหกแล้วครับ ผีไปฝั่งนู้นแล้ว ผีมาแล้ว ไปเลย สิบเจ็ด เดี๋ยวเรารอผีเข้าไปอีกรอบ ไม่อยากเสี่ยงมาก คือถ้าเสี่ยงอ่ะ มันก็เสี่ยงได้แหละ แต่ความการอยู่รอดเนี่ย ไม่รู้ว่าเราจะรอดเปล่า คือถ้าโดนผีซูมเนี่ย แล้วถ้าเราไม่ได้อยู่ใกล้ไฟนี่จบทุกอย่างเลยนะ โอเค ผีมาละ หันไป แล้วก็วิ่งไปเลย ทางนี้ผีจะไม่มานะ เจ็ด แปดครับ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ทางนี้มีไหมดูก่อน สอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ฮะ กดไม่ติด ยี่สิบสี่แล้ว มีอีกไหม แป๊บหนึ่งนะลืม ยี่เนี่ยมีอีกอันหนึ่ง ยี่สิบห้าครับ อีกสิบอันเท่านั้น โอเคผีไปนู่นละ แล้วก็วิ่งไปเลย เห็นอยู่แวบๆ คุณต้องตาดี คุณต้องดูผีเท่านั้น คุณต้องดูผีพร้อมกับดูลูกแก้วสีแดงไปด้วย ถ้าคุณไม่ดูผีแต่คุณดูแต่ลูกแก้วสีแดงคุณอาจจะพลาดได้ เราวิ่งไปฝั่งนู้นเลย วิ่งไปเลยครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดครับ ยี่สิบเก้าครับ มีอีกไหม โอเค ตรงนี้น่าจะไม่มีแล้วไปที่จุดเกิดนะ ตรงจุดเกิดมันจะมีอีกสองอัน เนี่ย ตรงเนี้ย คือตอนนั้นอ่ะ ผมไม่ได้มาดูทางนี้ไง มันก็เลยไม่ครบอ่ะ สามสิบ สามสิบเอ็ด อันโซนสุดท้ายมันจะยากมากเลย เพราะผีผ่านด้วย ทางนั้นก็มีไฟแค่ดวงเดียวต้องอาศัยจังหวะดีๆมาก อือหือ วิ่งไปเลย ใช้รีบวิ่งไปก่อนที่ผีจะมา ทางนี้ โอเค สามสิบสาม อีกสองอัน รอผี สามสามแล้ว ผีไปละ ไปเลย สามสี่ สามห้าครับ ถ้าคุณเก็บเสร็จคุณจะได้เหรียญแบบนี้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตะเกียงที่ล็อบบี้กันดีกว่า ก่อนที่เราจะไปมาดูฉาก jump scare ของผีกันดีกว่า เพลงกับเสียงเช็ดตีน
ฆาตกรพยายามจับแยกพวกเรา สวยแล้วแป้งกับพี่ไม้แล้วก็พี่โม่ตอนนี้อยู่ด้วยกันนะคะเอาล่ะพี่ไม้ไปคนเดียวพี่ป๊อปไปกับพี่ไม้
ก็ เอ้า เออไปไหน นี่ครับเสียงเช็ดตีนนี้ฉาก jump scare มาดูกันดีกว่า ไหนๆก็มาละ
เดินต่อเดินต่อ
มาแป๊บเดียวเอง
นิดหน่อยนิดเดียว จังหวะนี้เดินไปที่
รอกันด้วยชินิกามิ เจ้าแห่งนรก ส่งฉันขึ้นไปสวรรค์หน่อย
ไม่รู้พี่โม่ไปดูสัญญาณชีพจรก่อน
โอ้ my god นี่ไง โอเค งั้นเรากลับไปที่ล็อบบี้กันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ตะเกียง ชินิกามิ มีแสงรอบๆเป็นสีแดง ความสว่างก็ใช้ได้ครับ ตอนนี้ก็สามารถหาได้ตามปกติ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเอาอีเวนต์ชินิอาชิกลับมาเมื่อไหร่นะ นี่ครับ สำหรับวันนี้ผมขอไว้เพียงเท่านี้ครับ และรอคลิปวิดีโออื่นๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นๆของทางช่อง psk วัน ครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ